สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับช่อง Puendooball เหมือนเดิม เกตกับแบงค์เหมือนเดิม
กับปานครับ แล้ววันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรา พี่พี
พี่พี
พีทครับ
ซนั่นเองครับ
ทนั่นเอง
ครับ
อืม
ก็พี่พีซแนะนำตัวหน่อยครับ เชียร์ทีมอะไรอะไรยังไง
อืม
อ๋อก็ถ้าในพรีเมียร์ลีกเชียร์ลิเวอร์พูลครับแต่ถ้าลาลิกาก็ต้องบาร์เซโลนาครับ
อืม
อืม ก็ประมาณนี้ครับ แล้ววันนี้เราเล่นอะไรกันแบงค์
ครับ ก็เรามาอยู่ในเกมจิ๊กซอว์เหมือนเดิม เป็นเกมเปิดเปิดภาพทายเหตุการณ์ฟุตบอลนะ
อืม อืม
ก็วันนี้จะเป็นการแข่งระหว่างทีม
ก็
Puendooball ก็คือปั่นกับพีทนั่นเอง
โอเค
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมกันเลย
อย่าให้เสียหน้าอย่าให้เสียหน้านะ
โอเค ได้
<laughs>
โอ้ยกดดันว่ะ
<laughs>
โอเคโอเค
โอเค มาเดี๋ยวเริ่มที่ภาพแรกกันเลย
เดี๋ยวแบงค์ขยายนิดนึง <coughs> ใครเปิดก่อนดีฮะ แขกรับเชิญพี่พีทเปิดก่อนแล้วกันเชิญพี่พีทเลย
อาให้ถือว่าเชิญเขา
อ่า
เขาก่อนดิเออ
ให้พี่พีทเลย
งั้นขอลองตรงกลางกันเบอร์เก้าขอเบอร์เก้า
เอาเบอร์เก้า
เบอร์ เก้า นะพี่พีท โอเค ปึ๊บ โอ้โฮ
โอ้โห
โอ้โหแม่งเอ้ย
โคตรแม่น
อ๋อ
ดูมึงเล่นไอ้แบงค์
แทงแทงดุด้วยดิ
<laughs>
ต่อเลยต่อต่อเลย
เอาเบอร์สิบสามแล้วกันสิบสาม
สิบสาม นะ ปั่นเบอร์ สิบสาม ป๊าบ แม่นเหมือนกัน <laughs>
แม่งไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอ๋อแต่ว่าอย่างเงี้ยซ้ายซ้ายเนี่ยไม่ได้มีคนแล้ว
ไม่
อืม
อืม
เฮ้ยถ้างั้นต้องสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วนำโชคหน่อย
ใช่ อ่ะสิบเอ็ดพี่พีทไปสิบเอ็ด
สิบเอ็ดนะ ปึ๊บ เฮ้ย เอาเว้ย
อ่ะ
อะไรวะน่ะ
<chuckles>
ขาเหรอวะเอ้ยก็ไม่ใช่
ขาเหรอชุดวอร์มเหรอ
<laughs>
ข้ามต่อเลยต่อเลยต่อเลยไม่รู้อ่ะยังไม่รู้
อะไรวะ
ไป
อ่ะ
น่ามองว่าน่าเป็นแขนเอาเบอร์สิบแล้วกัน
ปั่นต่อ ปั่นต่อเลย
ขอดูเบอร์เสื้อหน่อยวะ
โอ้โฮ
เบอร์สิบเบอร์สิบ
ปึ๊บ โอ้โฮ
<laughs> เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน แอสซิสตูดโผ
<laughs>
<laughs>
ไอ้เหี้ยเปิดเบอร์นี้แล้วรู้เลยอะ
เปิดเตะมุมเข้าไปให้ฟานไดยิงฟานไดยิงเข้าไป
เปิดเปิดเบอร์นี้
ใช่
<chuckles>
อา ขอ ขอ confirm ขอ confirm คำตอบอีกรอบ
ก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกางเกงหลุด
อืม
โชว์ตูดนะ เปิดเตะมุมเข้าไป แล้วก็ฟานไดยิงเข้าไปเป็น
อืม
assist ของเทรนต์
ใช่
ก็เป็นช็อตโชว์ตูด
โอเค
assist ไวรัลล่าสุด
<chuckles> อันนี้ชัดเจนครับ
ดีเทลละเอียดจัด
ป๊าบโอเค
<laughs>
<chuckles> โอเค
ไอ้แบงค์ก้นออก YouTube ได้
<laughs> ปั่นนำ หนึ่ง คะแนน โอเค ทีม Puendooball ไปแล้วหนึ่ง
โอเค
คะแนน โอเค
<chuckles>
<chuckles> มา ต่อ ต่อไปให้ ให้ปั่นเปิดก่อนบ้างไป
ได้เปิดเลย
อืม
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ปั่นเบอร์ หนึ่ง นะ
มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่บ้างวะสักรูป
ปึ๊บ อุ๊ย
หลังประตูเหรอ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสื้อแมนยู สิบเอ็ด สิบสอง เปล่า ไม่รู้ว่ะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
ว่า หรือว่าเสื้อแดง เสื้อแจ็กเกตลุงวะ
<chuckles> รู้เปล่า รู้เปล่า หรือข้าม
ไม่รู้
โอเคงั้นครับ
เดาว่าเป็นเดา
พีทบ้าง
ขอตอบ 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 ขอตอบ
อา เดาก่อนเลย อา ได้ ๆ ๆ
โอนาน่าโดนยิงครึ่งสนาม ฤดูกาลนี้
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ไม่ใช่
โอ้ยังฮะยัง
โอ้โฮไม่ใช่
ขอ
<chuckles>
จิ้มมั่วไง
งั้นขอเป็นเบอร์เบอร์แปดแล้วกัน
เบอร์ แปด นะ
ครับเบอร์แปด
โอเค ปึ๊บ โอ้โฮ
เฮ้ย
มี detail มานิดหนึ่งเหมือนกัน
เอ้ย
เฮ้ย ๆ
แต่แม่งยังไม่ชัวร์ยังไม่รู้ว่าข้ามก่อนแล้วกันปั่นเปิดต่อไปก่อน
แต่ แต่ถ้าไม่ชัวร์แล้ว แล้วแล้วแบบเอาตอบก่อนได้นะ
เบอร์เก้า เบอร์เก้า <chuckles>
ตอบก่อนนะ เผื่อถูกก็ได้นะ
เฮ้ยตอบก่อนได้นะพี่พีท
เออ
แบงค์ยังแบงค์อยู่ยังไม่รู้ว่า
แบงค์เหรอ
อาโอเคยังแบงค์อยู่
จะแทงอะไร
เบอร์เก้า
เออเออ
อาโอเคผ่านไป
เบอร์เก้า คิดว่ารู้แล้วนะ เบอร์ เก้า ถ้าใช่ก็
ปั่นน่าจะได้แล้วช็อตเนี้ย
ชัดเจน เบอร์ เก้า
<chuckles>
โอเค Balotelli Why always me ครับ <chuckles>
<laughs>
เออ
ใช่ครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
Balotelli <chuckles>
เฉลยครับ ปึ๊บ Why So Me
<clears throat> ใช่
เออ
นั่นเอง
ว่ะ
<chuckles>
ใช่ <chuckles> ปั่นเป็นสอง
ยัง
คะแนนนะ ทีม Puendooball
แทงผิดไปนิดนึงเบอร์แปดแล้วแทงเบอร์เก้าไม่ได้แล้ว
ใช่
แทงเบอร์ เก้า ชัดเลยพี่
<laughs> นิดเดียว พีตพลาดนิดเดียว โอเค ไป ไปที่ข้อ สาม
โอ๊ย กดดันว่ะ ตื่นเต้น <chuckles>
พีทก่อนเลยครับ จังหวะนี้
ไหนลองข้างบนตรงนี้เอาเบอร์สี่ครับเบอร์สี่
เบอร์ สี่ ครับ ปึ๊บ โอ้โฮ <chuckles>
อ๋อ
โอ้โฮ
ไอ
ชัดเจน
จังหวะโซเลสกัดแขน
กัดแขนใครครับ?
โหใครวะเชียรินี่เหรอเปล่าวะ
อา ๆ ๆ ยืนยันคำตอบ ยืนยันคำตอบยืนยันคำตอบ
อ่าเอาตอบตอบว่ากัดแขนเชียรินี่
ยังไม่ใช่ครับ ยังไม่ใช่ Chiellini
เปิดเบอร์ ห้า ครับ <chuckles>
เปิดเบอร์ ห้า ครับชัดเจนอันนี้
เสื้อเชลซีแน่นอน
ปึ๊บโอ้โฮ
อิวานโนวิช โอเค
อ๋อ
หลุยส์ ซัวเรสกัดแขน
<chuckles>
บรานิสลาฟ อิวานโนวิช <chuckles>
ใช่ครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เฉลยภาพเต็มให้ดู
เอาแต่เชลซีมา โอ
ปึ๊
ไม่แต่
เค
บโอ้โฮ
ไม่แต่แต่แต่ภาพแรกเห็นแล้วรู้เลยแม่งโซเลสกำลังงับอยู่อะ
ใช่ซัวเรสกัดพี่
ใช่ ๆ <laughs>
เออเออ
แต่ไม่ชัวร์คน ไม่ชัวร์คน
เออเออ
จิ้ม จิ้มแบบจิ้มจิกซอว์ได้ ได้เป๊ะมากนะปั่น ช็อตนี้
อุ๊ย พี่พีท พี่พีทแม่นมากนะ เอาจริง
<laughs>
ก็อยู่เมื่อกี้ลองเออลองกินเออลองแทงข้างบนบ้างดิ
เออ
ใช่ ๆ
แต่เหมือนคีเอมันจะเป็นที่หลังพี่ มันจะเป็นหลัง
ทีหลังใช่ครับใช่
อ๋อเออเออ
อืม
ใช่
อิวานโนวิชนี่กัดแขนเลย
แขนเลย นี่แขนชัด ๆ เลย
แม่งใช้ทุกอาวุธว่ะ ซัวเรส
<chuckles> โอเค ไปรอบที่ สี่ เพราะว่าปั่นนำไป สามศูนย์ นะ อะ
โอเค
เป็นตา
เอา สิบแปด สิบแปด
โอเค สิบแปด นะ ฟึบ อื้อฮื ม
เลสเตอร์ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีก <chuckles>
โอ้โฮ
ใช่ไหม
ใช่อะดิ ถูกอะดิ
<chuckles> พี่รู้เปล่า พี่รู้เปล่า ตอนเนี้ย
ไม่ชัวร์แต่พอปั่นพูดอะกูว่าก็ใช่กูว่าอันนั้นแหละ
เออ ๆ ใช่ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไอ้บ้า
เลสเตอร์ แชมป์ปีแรกกับพรีเมียร์ลีกนะครับ
<laughs>
ดาว
โอ้ยเปิดเปิดโดนเนี่ยเปิดโดน
ใช่ เปิดเป๊ะพอดี โอ้ สี่ศูนย์แล้วพี่เอาหน่อย
โอ้
<laughs> ไอ้ลูกนี้กูไม่ทันทำอะไรเลยไอ้
<chuckles> <laughs>
ลูกนี้กูไม่ทันทำอะไรเลย
<chuckles>
ต่อต่อต่อ
โอเคมาไปที่ข้อที่ ห้า กันต่อ
มันดีว่ะ
อา
อ๋อ
พีทเริ่มก่อนบ้าง
เปิดเหรอ
อืม
เอาเบอร์ลองสิบก็ได้
เบอร์ สิบ นะครับ
เออเบอร์สิบ
ปึ๊บ อา มี detail มาเหมือนกัน
เฮ้ย
ข้อนี้ก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกัน
โอ้โห
ถ้าเปิดไม่ตรงกับป้ายนะ ใบ้ให้ ใบ้ให้
เออโหแม่งแบงค์ว่ะเอาลองแทงเล่นๆจังหวะแบบเจอราร์ดทะเลาะกับแฟรงค์แลมพาร์ด
เป็นคำตอบที่ยังไม่ถูกครับ
เออต่อเลย
อืม
เบอร์สี่เบอร์สี่ <coughs>
นี่ตอนนี้เช็คหน้าด้วยดิ
เช็คหน้าก่อน
ปึ๊บเจอราร์ดมาแล้วแน่ๆแต่
โอ้ยเจอราร์ดว่ะ
เออ
เจอราร์ด
ใคร เจอกับใคร
เจอราร์ดทะเลาะกับเดียโก้คอสต้าครับ
เป็นคำตอบที่
นี่
ถูกต้องครับ
ไอ้เชี่ยใช่ด้วยเออเหี้ยหมู
<chuckles> ปั่นมันแม่นจังวะ <chuckles>
<laughs>
เออแต่กูว่าแหละไม่งเจอราร์ดอะเมื่อกี้กูแทงว่าเจอราร์ดนี่เนี่ยแต่แม่งทะเลาะกับใครวะ
ใช่ๆ ๆถูกต้องพีทเดาถูกแล้ว แต่เฉี่ยว เฉี่ยวไปนิดหนึ่ง
เออเออต่อเลย
อืม
ผมไม่ชัวร์เจอราร์ดด้วยผมคิดว่าแบบเฮียคาราเกอร์เปล่าวะ
ไอ้เจอราร์ดนี่แหละกูเห็นเจอราร์ดนี่แหละแบบแรกแต่แบบจำไม่รู้ว่าทะเลาะกับใครแบบไม่ไม่เห็นเนี่ย
<chuckles> ใช่ ใช่ ๆ <chuckles>
เออเออได้
โอเคไป
แต่พอเห็นผมเห็นผมหยิกลงมารู้เลยคอสต้าแน่ๆ
อืมใช่
เสื้อเชลซีแบบนี้แม่งมีคนเดียวเลย
โอเค ไปข้อที่ หก ปั่นนำ ห้าต่อศูนย์ นะครับ
อ้าวลง
วันนั้นยิง
เอา
แม่งเอ้
ยาว
หน่อยครับ
ยกดดันกดดันชิบหายเอ่อ
อาปั่นเริ่มก่อนบ้าง
<coughs> เอาเบอร์สิบสองครับสิบสองสิบสอง
สิบสอง ครับ ปึ๊บ โอ้โฮ
โอ้โหเชี่ยเอ้ยไม่รู้เลยแบงค์เลย
ไม่รู้อะไรเลยครับ โอกาสพีทมาแล้วพีท
เอ
เดี๋ย่วนะถ้านี้เป็นสแตนเหรอผ่าน
อ
อืม
มาขอเบอร์สิบครับ
พี่พีทเลือกเบอร์ สิบ นะครับ ปึ๊บ
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้นี่ไอ้ Zlatan Ibrahimovic ยิงตีลังกาป่ะไกลๆหน่อย
ช
โอเวอร์เฮดคิก
ใช่ครับ ใช่ ๆ
เออ
ใช่
แต่เป็น เป็นเกมที่เจอกับอะไรรู้ไหม?
โอ้
โอ้โหอ่า
พอจำได้ไหม?
ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้ว่ะ
อ่า คือให้ ให้ ให้คะแนนพี่พีทไปนะปั่นเท่านี้ ถือว่าแบบถูกนะ
ให้เลยให้เลยให้เลยตอบถูกเลย
ใช่
เจอกับอังกฤษ
อ่ะเฉลยเป็นเกมที่สวีเดนเจอกับอังกฤษนั่นเอง และแล้วซับนี้สวยมากนะ
อ๋อ เออเออ
อันนี้ภาพจำเลยกูนั่งดูอยู่แม่ง
อืม แกอากาศเข้าไป
comeback สี่สี่
จำได้ว่าบอลแม่งเด้งกลับมาแล้วแม่งหวดกลับเลยอะ
ใช่หวดเลย
ใช่
สุดสวยเลย
ชลาตันพา
พีทตามแล้วเว้ยห้าหนึ่ง
comeback
เอาเว้ยเว้ย
ตีไข่แตกตีไข่แตก
<coughs> ตีไข่แตกแล้วตีไข่แตกแล้ว
เดี๋ยวแตกว่ะ ตีกระแตกว่ะ ยังมีลุ้นอยู่นะยังมีลุ้นอยู่
เหลืออีกเยอะพี่แม่งเหลืออีกเยอะเลย
ยังเหลือเยอะ
มามา
<laughs> เหลืออีกหลายข้อเลย
มาที่ข้อที่เจ็ดกัน อ่ะ
พี่พีทเปิดก่อนเลยข้อนี้
พีทไปก่อนมั่ง
อ๋อเปิดก่อนเหรอเอาเบอร์สิบสี่แล้ว
เบอร์สิบสี่ใช่ไหม ฟึบ อื้อหือ
แม่งเหมือนจะคุ้นน่ะแต่แม่งจริงๆไม่งต้องอีกภาพว่ะข้ามก่อนข้ามก่อนข้ามก่อน
โอเค ปั่นไป
เอาเบอร์สาม
จะเช็คหน้า
เบอร์สามเบอร์สาม
หนึ่ง สอง สาม ไป
โอเคชัดเจนซีดาน headbutt ใส่มาเตรัสซี่บอลโลกเจอกับอิตาลีฝรั่งเศสเจอกับอิตาลีครับ
ชัวร์เปล่า ชัวร์เปล่า ชัวร์เปล่า
ชัวร์ชัวร์โขกใส่มาเตรัสซี่ headbutt ซีดาน
อ่าเฉลยแล้วกันถ้างั้น
<laughs>
โอโอเคครับ ถูกต้อง <chuckles> คำตอบที่ถูกก็คือซีดานโหม่ง headbutt ใส่มาเตซี่ในฟุตบอลโลกนั่นเอง
เออ
เป็นปั่นเป็นหกต่อหนึ่งนะตอนนี้
อ้ายโล่ง
แต่ยังมีโอกาส ถ้าข้อที่เหลือพีทเก็บได้ก็มีสิทธิ์แซงอยู่นะ
โอ้โหโอเค
<chuckles>
เออลองดู
ไม่แน่ไม่แน่ถ้ามันแบบ
ไม่แน่ ไม่แน่หลังๆก็จะยากเหมือนกัน
โหเป็น เป็นเก่าๆผมก็แบงค์เหมือนกันพี่
<coughs>
ใช่ใช่
พี่น่าจะได้อะ
โอเคไป ข้อที่แปด
นี่มันยังเป็นจังหวะไวรัลอยู่ไง
ไม่เปิดอ๋อปั่นเปิดเปิด
เอาแบบ
เป็นปั่นเปิดบ้าง อันนี้
เบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แลมพาร์ดหน่อย
เบอร์แปดครับ ฟึบ
ไอ้นี่
อะไรวะเอ้ย
ผ่านเปล่าปั่นผ่านเปล่า
ไอ้
ถ้าพีท พีทเหมือนจะรู้แล้วนะ
บาโลเตลลี่ตอกส้น pre-season ออกอะ ใช่ปะใช่ปะบาโลเตลลี่หมุนตัวตอกส้นแป๊กๆออกไปอะที่มันชินี่เปลี่ยนตัว
<laughs>
ใช่
ออกเลยอะใช่ปะ
ไอพีทเหมือนตอบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ปะ พี่พีทรู้แล้วใช่ไหม
ไม่ไม่กูกูอะรู้แล้วแต่กูตอนแรกกูกูกูเลยแบบเงียบไว้ก่อนรอเดี๋ยวไม่ได้กูรอเนียน
เออ <laughs>
ใช่ปะใช่ปะที่บาโลวะ
อยู่ ใช่
อ่าเฉลยเฉลยดูเฉลยเองแล้วกัน ปึ๊บ
เป็นหุ่นแม่งเหมือนบอกเลย
ถูกต้องครับหมุนตัวตอบสนอง
เห็นท่าแล้วรู้เลยอ่ะ
<laughs>
เห็นท่าแล้วแม่งรู้เลย
เฮ้ย ถือว่ายากอยู่นะเซอร์ไพรส์อยู่นะตอบรู้กันหมดเลย
อ๋อ เหรอ อ๋อเออไม่แต่ตอนนั้นคลิปมันดังเว้ยคนแม่งต้องเคยดู
เออ
มันไวรัล
อยู่แล้วแบบ
ใช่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 
เลยใช่ มันฮาจริง
<chuckles>
ที่มา
โอ
โดนเปลี่ยน
ของเปีย
เคไป
ตัวออกเลยอ่ะมันชินี่เปลี่ยนออก
โน่
<chuckles>
เลย
เออที่มาของเปีย
ทำอะไรวะ
ปั่นนำเป็นเจ็ดต่อหนึ่งใช่ไหม
โน่
อืม
โอเคไปที่ข้อที่เก้าต่อพีทเอาหน่อยพีทเอาหน่อยเชียร์อยู่เว้ย
เออเอาหน่อยอ่าเอาเบอร์ห้าก็ได้
อ่ะ เบอร์ห้าครับฟึบอื
อุ๊ย
ม
เดี๋ยวนะ
พีท
เออเดี๋ยวก่อนนะ
เสื้อค่อนข้างจะเด่นอยู่นะเสื้อตัวนี้
เออ
เป็นช็อตสำคัญเลย
เออเออนึกออกอยู่
ช็อตหนึ่ง
อ่าอยากอยากลองเดาอะแต่ขอนึกแป๊บนึง
อืม ได้ เดาได้เลยครับ
เดาอะ
เผื่อถูกขึ้นมานะ
เอ้ยขอผ่านก่อนละกันขอผ่านก่อน
อา โอเค ๆพีทผ่าน
ขอผ่านก่อน
ผ่านมา
แป๊บนึงนะขอขอยังไม่เปิดก่อน <coughs> ในรูปเนี่ยเอเซเคียกาไล
อืม ใช่
ไอเสื้อขาวๆข้างหลังเนี่ยถ้าเดาน่าจะเป็นเยอรมัน
อืม
<coughs> ขอดูเบอร์เก้าขอดูเบอร์เก้าขอดูเบอร์เก้า
แต่ช็อตสถานการณ์เนี้ย เบอร์ เก้า ครับ ปึ๊บ
โอเคครับมาริโอกาเซ่พักอกวอลเล่ยิงให้เยอรมันเป็นแชมป์โลกบอลโลกปีสองพันสิบสี่เจอกับอาร์เจนตินา
Confirm ไหมครับ?
โห
confirm ครับ confirm
คนแน่น
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ นี่อุตส่าห์กลับ กลับรูปแล้วนะ
<chuckles>
<laughs>
ยังตอบถูกอีกเหรอ?
ไอ้เหี้ยของจริงแต่นี้ของจริง
<chuckles> เออ
<laughs>
แม่นจังวะ <chuckles>
เป็นอีกมุมนะเป็นมุมอีกฝั่งนะไอ้แบงค์ <laughs>
โอเค ใช่นี่เปลี่ยน เปลี่ยนมุมแล้วนะ มันให้ดูยากขึ้นนะ
เออ
โอเคๆไป
ไม่แต่แบบเห็นเสื้อขาวข้างหลังไงมันเลยแบบเฮ้ยอาร์เจน
ใช่
<clears throat> เออ
เสื้อสองพันสิบสี่เสื้อเสื้อขาวมันน่าจะเหลือเยอรมันเนี่ยแหละ
ๆๆ ใช่ อืม โอเค ปั่นนำเป็น แปดต่อหนึ่ง ครับ ข้อที่ สิบ
อ้าย
อา พีทเปิดก่อนบ้าง
เฮ้ย
ไม่เมื่อกี้ปั่นต้องปั่นเปิด
กูปะ <coughs>
อาโอเคงั้น
ปั่นเปิด
เออ
เอาเบอร์สิบเจ็ดครับสิบเจ็ด
สิบเจ็ด ครับ อื้อฮือ
<chuckles>
ยังโอ้โหไม่แน่ใจเลยว่าเก่าชิบเอง <coughs> เดาว่าเป็นบอลโลกปีแปดหกดิเอโก้มาราโดน่า Hand of God แล้วกันเจออังกฤษ
Confirm ไหม confirm คำตอบไหม?
confirm confirm
ไอ้เหี้ยแล้วถูกด้วยดิแล้ว
เดาเอา
แล้วเป็นคำตอบที่
ถูกด้วยดิไอ้เหี้ยแล้วถูกด้วยดิ
ถูกต้องครับผม
กูก็รู้รออยู่กูก็เอาเลยรอไม่พลาดอะ
เออ ไอ้พีทเงียบรอแล้วเมื่อกี้นะ
รอแล้ว เออรอไม่พลาดแล้ว
<laughs>
แม่งยังจะไปแทงถูกอีก
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
มัน
ไปไป
ใช่ครับเป็นเป็น
เก่าไงมันเก่าไง
เออเออ
ใช่เป็น Hand of God ที่เราชัดเจนอยู่แล้ว
มันแบบ
ที่เป็นกางเกงสั้นแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่
อืมมันแบบเก่าเลยอ่ะก็เลยแบบ
อืมชัดเจนอยู่
เห็นแล้วรู้กัน
เฮ้ยมัน อะไรวะเออมันมีจังหวะเดียวเลยถ้าสมัยนู้นอะ
ใช่ ก็ ใช่ ๆ ปั่นนำเป็น เก้าต่อหนึ่ง โอ้โฮ อะไรขนาดนี้เนี่ย
กดกดยับ
<chuckles> มาข้อ สิบเอ็ด ต่อเลย อืม
เดี๋ยวพี่พีทเปิดครับคราวนี้
ใครเปิดอ่ะ อ๋อโอเคครับอ่าไหนลองเบอร์เจ็ดแล้วกัน
พี่เปิด อืม ปึ๊บ เห็นทีมอยู่นะข้างหลัง
โลโก้แมนยูนี่หว่า
อืม ใช่
โหจะซีนไหนวะเนี่ยผ่านก่อนผ่านก่อนอันนี้เห็นอันนี้ไม่ไม่รู้จริงอะยังไม่รู้ซีน
ใช่ยาก ยาก ยังยากอยู่ ยังยากอยู่ ปั่นมา
ขอเบอร์ห้าเบอร์ห้า
เบอร์ ห้า ปึ๊บ
โหสแตน
อืม <coughs> เดาเล่นๆแล้วกัน
อืม
อ่าเอาเป็นการ์นาโชตีลังกายิงเจเอเวอร์ตันล่าสุด <coughs>
เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกนะครับ
โอ้โห
โอ้โหมาเอาลากเผามาให้ลุ้นด้วยมาลากเผามาให้
นึกว่าถูกนึกว่าถูกนึกว่าถูกหลุด
<laughs>
ลุ้นด้วย
เลยนะ
ไอ้เหี้ยนึกว่าถูกกูก็แบบเอ้ยลุ้นเลยอ่ะ
<laughs>
ขอขอไอ้ภาพเต็มนี้ขอสิบสี่ครับสิบสี่
กูนึกว่าเวอร์แล้ว
สิบสี่ นะพี่พีท
ครับ
ฟึบ
เอ๊ะรู้ละรู้ละรู้ละ
อธิบายได้ไหมพี่ว่าเป็นยังไงกับภาพนี้ครับ
เนี่ย ยังแบงค์อยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
แต่ปันเหมือนจะรู้แล้วนะ
รู้ละรู้ละมั่นใจด้วย
ต้องลองแล้ว เพราะเหมือนปั่นมั่นใจพี่ต้องลองแล้วเว้ยช็อตนี้
อืม
นัดนี้ดูสดด้วยอันนี้มั่นใจเลย
อืม
ภาพจำ
ผมแม่งแบงค์จริงว่ะให้ปั่นต่อก่อนนะผ่านก่อนเชื่อแบงค์จริงว่ะ
โอเคผ่านนะ ปั่นมา
อันนี้เปิดเบอร์สิบเลยแบงค์ถ้าตามคาดนะต้องเบอร์สิบเลย
หนึ่งสองสาม
มุมองศาเลย
เอ๊ะ
ก็โอเคเวลูนี่จักรยานอากาศใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลสองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด
โอ้โฮ Detail นี่ ต้องให้เขาจริง ว่ะ
นี่ตอนแรกใจนี่จะแทงเวลูนี่แบบ
อืม
ดีเลยนะเฮ้ย
มุมมันเป็นมุมสแตนไงพี่ผมก็เลยแบบแม่งต้องเป็นอะไรสูงๆอ่ะแล้วเจอแมนยูก่อนก็เลยกานาโชป่ะวะพอกานาโชไม่ใช่เจอพี่พีทเปิดเจอแมนซีรู้เลยแม่งเหลือคนเดียวละลูกเดียว
<chuckles> ใช่ๆ <chuckles> <chuckles> ใช่
เออ
เป็นลูกที่ทุกคนแบบติดตาทุกคนมากนะ จะมีนั้นนะ
ใช่
สวยเลย กลางอากาศ น่าจะเป็นจากการ จาก จากอากาศลูกแรกที่ตั้งแต่ ส่วนตัวนี่คือตั้งแต่ดูบอลมา คือเป็นครั้งแรกเลยที่เห็นนะ ลูกนี้
ใช่เป็นครั้งแรกที่ได้ดูสดเหมือน
อืม
อืม
กันว่าแบบเออเห็นลูกจักรยานอากาศสดๆกับตาเลย
ใช่ๆๆสวยมากตอนนั้นคือแบบประทับใจมากกับลูกยิงลูกนี้
ใช่ใช่
โอเค ไป พี่ สิบสอง ตอนนี้ปั่นนำไป สิบต่อหนึ่ง นะ
โอ้โหเอายับเลยเหรอ
โอ้โฮพีทเอาหน่อยเฮ้ย <chuckles>
ได้ได้เดี๋ยวตามไป
โอเค มา มา
เอามาข้อนี้ขอเลือกเป็นเบอร์สิบเอ็ดแล้วกันแบงค์ <coughs>
สิบเอ็ด นะครับ ปึ๊บ
โอ้โหอันนี้ยังไม่รู้อ่ะให้พีพีแล้วกันอันนี้แบงค์เลย
อ่าพี่พีทโอกาสมาแล้ว
เอยเอออันนี้อันนี้อันนี้แววแววมาแล้ว
พี่ไม่ถูกนะ <chuckles>
ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดอ่ะถ้าไม่งั้นก็ต้องเป็นเบอร์กำลังคิดอยู่เก้าหรือสามเดี๋ยวเอาเก้าแล้วกันเก้าเก้าเก้า
อืม เก้า ครับ ปึ๊บ
เอ๊ะ
ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อหนึ่งที่ยากเลย เพราะว่ารูปที่เอามาเนี่ย ไม่ได้เป็นรูปที่ทุกคนเห็นแบบติดตา
เอะ
ขอ๊ คือจำเป๊ะๆไม่ได้แต่เดาว่าขอเป็นโรนโรนัลโดน่าจะกระโดดกระโดดเทคแบบใช้หัวโขกทำประตูป่ะ
confirm คำตอบไหมครับ
อืมตอบตอบอย่างนั้นอะ
เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกนะครับ ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
โอเคโอเคโอเค
ดูมันลากให้เรา <chuckles>
<laughs>
หลอกไงหลอกไงหลอกให้
เออ
หลอกหลอก
ดีใจ
หลอก ง่าย ๆ <chuckles> อามาที่ปั่นต่อ
ขอเบอร์สี่แล้วกันเบอร์สี่เบอร์สี่
โอ้โฮ เบอร์ สี่ นี่ ปั่น ฟึบ
โอเคครับลูกนี้เอลกาซิโก้สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า กาเรตเบลกระชากหนีมาร์คบาต้าโซโล่ไปทำประตู
confirm คำตอบไหมครับ?
confirm confirm แต่อ้อมข้างสนามวิ่งเลาะเลย
โอเค เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
วิ่งนอกเส้นด้วย
อื้อฮือ
ใช่ใช่
ปั่นเก่งว่ะ
เหี้ยของจริงแล้วข้อมูลแน่นด้วยนะตัว
กระชาก
ใช่ข้อมูลแน่นด้วยนะ
นี้ตัวนี้ปั่นข้อมูลแน่นด้วยดิ
ไม่ธรรมดานะ <chuckles> โอเค ปั่นนำเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ตอนนี้เป็นถก ที่เป็น Gabriel ที่ติดตานะ ที่กระชากออกริมเส้นแล้วแบบวิ่งอ้อมไปเอา
ใช่เอ้ยสิบสามสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบสามสิบสี่
อืม
ใช่ๆ
ต้องสิบสามสิบสี่ใช่
ใช่ เก่งมาก โอเคไป ข้อ สิบสาม ต่อ เป็นใครเปิดก่อนบ้างนะคราวนี้
พี่พีท พี่พีทเปิดก่อนครับ
พีทใช่ไหม?
นี่เปิดเหรอเอา
เล็กกี้เล็กกี้
อืม
เอาเบอร์สองครับลองเบอร์สอง
เบอร์ สอง ครับ ฟึบ อื้อฮือ
ผี
เห็นอะไรไหมช็อตนี้?
หน้าผากใครวะ <chuckles>
<chuckles>
โหไม่ต้องอีกลูกเอ้ยอ่าอื้อหือผ่านก่อนผ่านก่อน
โอเค พีทผ่านไปปั่น
เอาเอาเบอร์แปดแล้วกันเบอร์แปด ตอนเนี้ยคิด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 อยู่ว่ามันอะไรวะตรงนั้น
เบอร์แปด ครับ อืม เห็นอะไรไหม?
เฮ้ยลามอส <coughs> เดาว่าจังหวะลามอสเข้าหนักใส่โมซาลาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศปะ
เป็นคำตอบที่ ถูกอีกแล้วครับโอ้โฮ
โอ้โห
แม่นมาก
ไอ้
ปั่น
โคตรเป๊ะ
เออ
ของจริง
อธิบายหน่อย อธิบายช็อตนี้หน่อยปั่น
ก็เป็นเรียกว่าอะไรอะรายการที่ลิเวอร์พูลเข้าชิงในรอบหลายปีนะแต่ว่าพ่ายพ่ายแพ้ต่อเรอัลมาดริดไปก็
อืม อืม
แต่พี่พีน่าจะจำได้แหละแม่ง
ใช่ ๆ
ทำได้
เกลียดลามอสกันไปเลยอะช็อตเนี้ยเพราะว่าซา
เจ็บ
<laughs>
ไม่แล้วมันเจ็บเจ็บยาวด้วยไง
ร่าเจ็บ ใช่ <coughs> ใช่
ใช่ๆ
เจ็บแบบไหล่หลุดแล้วก็พักยาวเลยสำหรับซาร่า
ใช่ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ปีนั้นไปเลย
ฝืนเล่นต่อไม่ไหวใช่ ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้ไปเลยใช่
ใช่
อืม ใช่ โอเค มาต่อที่ สิบสี่คะแนนเป็นสิบสองต่อหนึ่ง
ภาพจำภาพจำ
นะตอนนี้ อา ต่อไปเป็นปั่นก่อนบ้างไหม?
ข้อนี้
ปั่นเปิดปั่นเปิด
อืม โอเค
เอาเป็นสิบห้าแล้วกันสิบห้าสิบห้า
สิบห้า ครับ
ต้องมีข้างล่างบ้างสิวะ
ฟึบ อื้อฮือ
ภาพทรงเก่าอ่ะ
เอ้ยเดาเล่นๆว่าเป็นลิโอเนลเมสซี่แต่ลอดขาเจมส์มิลเนอร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วกันช็อตกระชากขำๆแต่มุมข้างสนามคิดถึงลูกอื่นไม่ออกอะ
ปึ๊บ อาเดา เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับ ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก ยังไม่ถูก
โอเค
เอาเอาสิบสี่ครับ
สิบสี่ ครับ ฟึบ
เอ๊ะถุงเท้าอ่ะพี่
รองเท้าส้มเหรอ
รูปนี้เป็น หนึ่ง รูปที่ยาก แต่ว่าทุกคนจำได้แน่นอน
โอ้โห
โห บอลอยู่ตรงนี้ด้วย
อืม
ทายเรื่อยๆแล้วกันเป็นเมสซี่ลากลากเดี่ยวแบบใส่กองหลังเรียวโซไซดัดเข้าไปยิงประตูป่ะ
อืม เป็นคำตอบที่ ยังไม่ถูกครับ ยังไม่ถูกนะครับ ยังไม่ถูก
อ่าเปิดเบอร์เบอร์แปดเลยเบอร์แปดเบอร์แปด
อากลับไปที่ปั่น
หาตัวนักเตะก่อนตอนเนี้ย
ฟึบ
โอ้โห
ฮะ
เมสซี่กูปิวเลย
อ๋อโอเค
<chuckles>
<chuckles> แดนนี่เวลเบกสับขาหลอกใส่รีซอร์ปะวะนักเตะนักบอลไทยอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าใครแล้วแม่งสับขาหลอกแล้วตอกส้นออกไปเองอ่ะ นัดที่มาเมืองไทยอ่ะเวลเบกอ่ะ <chuckles> จำไม่ได้ว่าเจอใครอ่ะใครที่ดวลอยู่ไม่แน่ใจแต่ว่าเออเจอออสตาร์ทีมชาติอ่ะ
<laughs> ใช่ เป็น All Star ทีมชาติไทยนะครับ เรียบร้อย
โคตรเป๊ะ
<chuckles> โอ้โฮ เจอกับสิงห์ All Star นี่เอง
ยาว
แล้วตอกส้นออกหลังเองเป็นช็อตหนึ่งที่ฮามาก
อืม ใช่
ๆ <chuckles>
โอ้ยแม่งเอาแต่ละช็อตมา
ตาตรึงช็อตช็อตตราตรึง
ปั่น ใช่ ๆ โอเค
แฟนผีก็ชอบกันนะช็อตเนี้ย
ช็อตนี้ฮาใช่
มาโชว์ให้ดูถึงเมืองไทยเลย
<chuckles> โอเค ปั่นนำไป สิบสามต่อหนึ่ง
<coughs>
ตอนนี้ก็ถือว่าขาดแล้วนะ ก็ถือว่า confirm แล้วว่าเป็น เป็นปั่นนะที่ชนะแมตช์นี้แน่นอนในเกมนี้ไป
จัดไป
แต่คราวเนี้ยเราจะมาเล่นให้จบเลย ให้ครบเลย กับอีกสอง อีกสอง สองป้ายที่เหลือนะ สิบห้า กับ สิบหก ดูดิว่าพี่พีทจะแบบ ชนะได้บ้างไหม เพราะว่าไหนจะได้มาแต้มหนึ่งนะ เอาหน่อยหน่อยเชียร์พี่พีทอยู่
จัดไป
<chuckles>
มามามา
โอเค ไปต่อที่ สิบห้า กัน อืม
มาพี่พีทเปิดก่อนเลยครับพี่
เอาเบอร์ก่อนใช่ไหมครับเอาเบอร์สามครับ
ไปก่อนเลยครับอา เบอร์ สาม ครับ ฟึบ โอ้โฮ พี่พีท
แต่เอ้ยแต่ย่าดูเก่าแต่ย่าดูเก่า
โอเค ๆวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์
น่าดูเก่า
ย ย่าดูเก่าอยู่ใช่ไหม?
ข้ามข้ามข้ามก่อนไอ้ย่าดูเก่าเราไม่ได้ช่วยอะไรกู
<laughs>
ย่าดูเก่าเราไม่ได้ช่วยอะไรกู
<laughs>
เอา เอาเบอร์สิบแล้วกันเบอร์สิบเบอร์สิบ
เบอร์ สิบ นะ ปั่น ฟึบ แอ้เหมือนกันเป๊ะเลย <chuckles>
โอ้โหไม่ไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย
ไม่เดี๋ยวก่อนนะถ้าแบบมันเป็นโล่งเงี้ยแสดงว่าคนแม่งต้องยืนขอบเอาเอาเบอร์เจ็ดครับ
อืม เบอร์ เจ็ดครับ
เจ็ดเบอร์เจ็ด
วิธีวิเคราะห์ถือว่าใช้ได้เลย แต่ก็ไม่มีเหมือนกัน <laughs>
<laughs>
บ้า
บ้าไปแล้ว
<laughs>
เฮ้
มีใครจะแทงแบบสวนไหม
ย
มีใครจะแบบเดาเหตุการณ์ขึ้นมาเลยไหม?
ขอขอเปิดสิบสองก่อนสิบสองสิบสอง
โอเค ปั่น สิบสอง นะ ฟึบ
เฮ้ยไม่เจอคนอีกเหรอ
แม่เหมือนเดิมเลย <chuckles>
ขอเดาหน่อยขอเดาหน่อยเฮียไม่ไหวแล้ววะ
<laughs>
อินเนียสตาอำลาคัมนูป่ะเดาแม่งเล่นๆเลย
เป็นคำตอบที่ผิดครับ ยังไม่ใช่
โอ้โห
อา มาที่พี่พีทบ้าง
ยังไม่ยังไม่เจออะไรเลยอะประเด็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไม่ไม่กำลังนึกภาพสนามจริงๆถ้าแบบสมมติเราเปิดมาอย่างเงี้ยยังไม่มีคนยืนเหรอแสดงว่าก็ต้อง
อืม อืม
มันน่าจะเป็นกรอบเขตโทษป่ะพี่พีทถ้าอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่สุดวะเออ
ก็ด้วยแต่แบบคนต้องยืนไกลเอ้ยเอาลองเอาเบอร์แปดดิลองเบอร์แปดดิ
พี่พีทเลือกเบอร์ แปด ครับ หนึ่ง สอง สาม ไป เหมือนเดิมเลยครับ
ไอ้แบงค์ว่าคนไว้ไหนวะ
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
เอองง <chuckles>
เอาเบอร์ เอาเบอร์สิบแปดสิบแปด
ปั่นเลือกสิบแปดครับ
ได้มันจะได้เหรอสิบแปด
ไม่แน่พี่
ฟึบ เอ้ยมา
อืม
เฮ้ยเดาเล่นๆแล้วกันเมสซี่คุกเข่าฉลองแชมป์โลกหลังจากอาร์เจนยิงจุดโทษเข้าไป
นี่ อ่า ปั่นตอบว่าเมสซี่คุกเข่าฉลองแชมป์โลกใช่ไหม
คุกเข่าแล้วก็อย่างเงี้ย อืม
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 เป็นคำตอบที่ยังไม่ใช่ครับยังไม่ถูก
โอ้โหเฮ้ยแต่เจอรองเท้าแล้วพี่พีทแสดงว่าสิบสิบเอ็ดสิบเจ็ดเนี่ยแหละ
อืม
อ่ะเอาเอาสิบเอ็ดก็ได้สิบเอ็ดก็ได้
เวลานี้แหละ ทีวีเรื่องสิบเอ็ดครับปึ๊บแน่เขียวอีกแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
โหอ๋อมันนอนล่านี่หว่า
<laughs> เหี้ยแม่งนอนราบ
<chuckles> มันนอนล่า
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยแม่งนอนราบใครจะไปรู้วะเนี่ย
โอ้ เนี่ย
<laughs>
หลอกกันละเนระนาด
หลอกกระจุยครับคราวนี้
เจอแค่รองเท้ามันจะรู้ไหมเนี่ย
<chuckles> อ่ากลับไปที่ปั่น
เอาเบอร์สิบหกสิบหกมันต้องสิบหกหรือสิบเจ็ดแล้วแหละ
ปั่นเลือกสิบหกครับฟึบ
โอเคอาร์
โอ้โหเลือกถูกมากๆ
วี พี Flying Dutchman <laughs>
<chuckles> อ่าตอบไหนครับปั่นว่าไง
แม่งเอ้ยนึกว่านอนราบมันกระโดดตัวลอย
เออ
<laughs>
โอ้โหไอ้แบงค์ไร้กาดวะข้อนี้
<laughs>
เอออันนี้ได้ว่ะ
ข้อนี้มึงไร้กาดวะ
นี่คือเลื่อนภาพลงมาหน่อยหนึ่งป่ะ
<chuckles>
ไอ้เหี้ยไร้กาดวะข้อนี้
อะไรนะอะไรนะ
นี่อันนี้คือภาพจริงหรือป่ะหรือว่าเลื่อนเลื่อนลงมาหน่อยให้มันต่ำลงอ่ะ
ดึงลงมาหน่อยเพื่อให้มันแบบมีโอกาสแบบข้างหน้าเออข้างบนเยอะขึ้นใช่
อ๋อใช่ป่ะเออเออ
โอ้โหมันไร้กาดไหมพี่
อ่ามาไหนปั่นอธิบายช็อตนี้หน่อยเดี๋ยวก่อนถูกแล้วแหละ
ก็เป็นฟุตบอลโลกนะสองพันสิบสี่
อืม
อาร์ วี พี ก็เปิดเปิดบอลเข้ามาจากแดนหลังเลยแล้วก็กระโดดโฉบมงนัดนั้นจำไม่ได้ว่าเจออะไรไม่แน่ใจจริงๆแต่โขกเข้าไปสวยมากเลย
อืม ใช่ อันนี้ไม่ชมนะแต่เป็นเป็นลูกโหม่งที่ถือว่าสวยมากๆนะเพราะว่าโหม่งไกลมากแล้วย้อยลงเลย
อืม อืมถ้าจำไม่ผิดนี่คิดว่าสเปนแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ไม่ชัวร์
อืมราวๆนั้นอาจจะเป็นสเปน ใช่
Flying Dutchman โอเค
ใช่ๆโอเคข้อ นี้ปั่นก็ได้ไปโอเคไปเลยเราไปจบข้อสุดท้ายกัน
Flying Dutchman อาร์ วี พี
โอเค
ปึ๊บ
โอเคเปิดเบอร์แปด
ปั่นเลือกเบอร์แปดครับอืม
โอเคครับบาเยิร์นอาร์มทองแบบนี้ขอเดาว่าเป็นตอนเชลซีฉลองชัยในคืนค่ำคืนที่มิวนิกปี สองพันสิบสอง เชลซีแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีแรก
ฉลองชัยหลังจากที่
คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกชนะจุดโทษสี่ต่อสามบาเยิร์น
โอ้โฮ
โอ้โห
ใครเป็นคนยิงใครเป็นคนยิงประตูสุดท้าย
จำไม่ได้ว่ะด็อกบาร์ปะไม่แน่ใจ
ใช่ Drogba เป็นคนยิง
ด็อกบาร์ปะเออ
โอ้
จุดโทษเข้าไปสุดท้ายครับแล้วเป็นช็อตที่เชลซีวิ่งดีใจกันนั่นเอง
โหเลยข้อมูลเก็บไว้ข้อมูลกัน
เย้โอเค
เออ
ต้องยอมต้องยอมรับว่าปั่นเขาแม่นจริงๆนะเขา detail เขาสุดยอดจริงนะ
แล้วข้อมูลแน่นด้วยนะรายละเอียด detail ครบ
ใช่ๆๆโอเค
ถือว่าคอบอลคอบอลตัวจริง
โอ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวงานหน้าเราเราดึงพี่พีทมาแก้มือใหม่
<chuckles> ได้ครับ
ได้
<laughs>
เดี๋ยวให้พี่พีทเจอแบงค์บ้างดีกว่า
อ่าเดี๋ยวคราวหน้าเจอเจอเราบ้างเจอกันเจอกันบ้างวิทย์
<chuckles> ได้
อืม
โอ้ย
โอเคก็ตอนนี้นะวันนี้วันนี้
ก็วันนี้ประมาณนี้แหละ โอเคครับ
อืม
เดี๋ยว
ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ปิดคลิปนิดนึง
Subscribe ให้ด้วยนะครับก็
ครับ
วันนี้ก็ thank you มากที่แบบเข้ามาดูกันนะคือแบบขอบคุณพี่พีทด้วยที่แบบเข้ามาจอยกันวันนี้อืม
ใช่ครับขอบคุณพี่พีทด้วยวันนี้
ครับผม สนุกดี ๆ ตอนแรกไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ไว้ไว้
ครับผม
ลุ้นกดดัน
เจอกันใหม่
แต่มา
อืมอืม
ครับ
ได้เดี๋ยวไว้มาออกกันใหม่เรื่อย
ก็ถ้าเกิดใครชอบช่องนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์อย่างที่บอกแล้วก็ถ้าเกิดพวกคุณไม่มีเพื่อนดูบอลก็ให้เราดูบอลเพื่อนคุณนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ๆครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย